อันนี้คือ
อันนี้คือ
อันนี้คือส่วนผสมที่เราจะผสมนมใช่ไหมครับ
ค่ะ
ให้กับลูกหมูกำพร้า
นมกับ ใช่ค่ะนมกับอาหาร
ที่ที่แม่เขาไม่เลี้ยงอ่ะ
อืม
ค่ะ
อืม
อืม
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือนมผง
ผมผง
สำหรับสัตว์จริงๆเลยอันนี้คือนมนมนม
อ่า หนึ่งช้อน
อื
หนึ่งช้อน
ม
ครับ
แล้วก็ไอตัวนี้
อันนี้นม
อันนี้ก็นมสัตว์เหมือนกัน
ครับ
ครับ
นมสัตว์เหมือนกัน แล้วก็ก็คืออยากให้เขาโตไวก็คือใช้นมคนผสมใช่ค่ะ
นมข้น อืม
อันนี้นมคนเหรอ
ใช่ค่ะนมที่เลี้ยงเด็กเลย
สำหรับเด็ก
อ๋อ
สำหรับเด็กกินอ่ะ
ใช่ค่ะ
โอเคโอเค
ค่ะ
อ่า
เข้าไป
สูตรสำหรับคน
ใช่ค่ะ
แล้วก็ที่ผสมอยู่นั้นคือลำเหรือครับหรืออะไร
ไหน
อยู่ในอยู่ในนี้
อันนี้คืออาหารที่เราแช่ให้ให้ให้ละเอียดให้ให้เขาเป็นเห้มือนโจ๊กอะค่ะ
โอ
ครับ
อ๋ออันนี้คือโจ๊กหมู
ใช่ค่ะ
และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลย
สิ่งที่ขาดไม่
<laughs> นั่นก็คือ
คือ
ได้คือเราเราใช้แค่นิดเดียวนะคะ
โกรฟีดแค่นี้เอง
เดี๋ยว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  โอ้ยเท่าเล็บนะครับท่านผู้ชมครับ
<laughs> ใช้แค่นี้เองค่ะ
หมูกี่ตัวเนี่ย
ก็ลูกหมูเจ็ดตัว
เจ็ดตัว กี่ตัวนะ
กิน
เจ็ดตัวค่ะ
แข็งแรงโตเร็วขี้ไม่เหม็น
อืม
ค่ะ
ทนโรคไม่มีพยาธิโอ้โหเท่านี้ครับท่านผู้ชมครับโอ้โหอะไรมันจะขนาดนี้
ใช้แค่นี้
ครับ
ก็วันหนึ่งก็ สองครั้ง
วันละสองมื้อ
ใช่ค่ะใช่
มันก็ไม่ได้สิ้นเปลืองอะไรเลยนี่ครับคุณปุ้ม
ไม่ค่ะ <laughs> เขา กินเสร็จเขา
เพราะเพราะเพราะบางคนเขาจะมองว่าใช้ตัวอื่นตัวนู้นตัวนี้มันจะสิ้นเปลืองไง
ใช่ค่ะ
นี่มัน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 ไม่ได้สิ้นเปลืองอะไรเลยใช่ไหม
อ๋อ
เหมือนกับถ้าถ้าเราทำอย่างนี้เขาก็จะเขาก็จะกินง่ายเหมือนเขาได้กินนมเข้าไปด้วย
เหมือนกับไม่ได้ลงทุนเลยเนี่ย อ
อื
ื
ม
ม
อืมก็คือช่วงช่วงนี้ก็เหมือนกับให้เขาหัดเลียรางไปด้วยแล้วก็มีอาหารเม็ด
ครับ
แยกต่างหาก
ครับ
ใกล้จะเข้าใกล้ใกล้จะเริ่มขุนแล้วใช่ไหมคอกนี้
มี
ก็
มีอาหารเม็ดต่างหากด้วย
ใช่ค่ะ
อืม
แสดงว่า
ตัว หมูขุนเนี่ยได้สี่วันแล้ว
โอ
ใช่ค่ะ
้
เดี๋ยวเราไปดูหมูขุนสี่วัน
ครับ
ท่านผู้ชมครับ
ครับเป็นหมูกำพร้าด้วยแม่ไม่เลี้ยง
แต่
อ่าแม่ไม่เลี้ยง
แต่
โอ้ยแม่
แต่
ที่เราไม่
เสียใจ
โกฟีดเลี้ยง
ดึง <laughs> แต่แต่ที่เรายังไม่ดึงนมออกก็คือเราเห็นว่าเขาเขาคือไม่มีแม่
ครับ
อื
<laughs>
ม
เออแม่หมูนี่มีแบบไม่เลี้ยงลูกก็มีนะ
เราก็เลย เรา <laughs> เราก็เลยจำเป็นต้องให้เขากินไปสักพักหนึ่งก่อนแล้วค่อยดึงออก
<laughs> โอเค ครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีไหมครับ
ค่ะไปเลยค่ะ
อ่าไปดูกันเลยว่า
ได้ค่ะ
ลูกหมูแม่ไม่เลี้ยงเป็นยังไงครับอุดมสมบูรณ์ไหมเพิ่งขุนได้สี่วันนะ
<laughs>
สี่วันครับ
โอ้ นี่ไงคอกนี้เองอยู่ติดกันนี่แหละครับมาเลยครับกล้องมาเลยครับอุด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 
นี่ยังไม่ยังไม่อยากลุกขึ้นมากิน
อ่า
แสดงว่ายังอิ่มอยู่
ใช่ค่ะ
ยังอิ่ม
เออนะครับปกติถึงเวลาเนี่ยมันต้องร้องกันลั่นแล้วนะ
ร้องร้องแล้วก็เป็นอะไรที่วุ่นวายมาก
อืม
ครับ
ลูกหมู
เพราะฉะนั้นสโลแกนที่บอกว่ากินน้อยนอนนานโตเร็วเนี่ยชัดเจนเลย
ค่ะ
ชัดเจนครับชัดเจน
เดี๋ยวแต่เขาก็เรียกกันออกมาสักพัก
มาแล้วเรียกกันมาแล้ว
อ๋อมาแล้ว
โอ้นี่คือโจ๊กหมู <laughs> โจ๊กลูกหมูนะครับ
โจ๊กหมู โจ๊กลูกหมูผสมโกฟีด
อ่า
อันนี้มันคือหมูขุนสี่วันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
สวยไหมคืออย่างนี้สวยไหม
อืม
สวยค่ะหนูว่าสวย
พ่อแม่มันไม่เลี้ยงไง
เจ็ดตัว
ใช่ค่ะ
เจ็ดตัวเนี่ยแล้วแล้วไม่แตกไซส์เลย
ใช่ค่ะแล้วไม่แตกไซเลยเขาจะเขาจะ
สีสวย
ไอ้นี่กันหมดเลยคะกันหมดเลยเขา
สีสวยตูดใหญ่นะครับเนาะตูดใหญ่สันหลังใหญ่นะครับโอ้โหสวยมาก
ค่ะ
โอ้นี่มันเริ่มออกแล้วนะ
ครับครับตูดออกตูดมาแล้ว
<laughs> เนี่ยค่ะ ตัวนี้เจ็บขา ตัวนี้ก็เจ็บขาแต่ละ
อ๋อ
เอ้าแล้วแล้วไม่เห็นเจ็บแล้ว
มันแข็งแรงแล้ว
ไม่เจ็บแล้ว เพราะว่าตอนตอนตอนที่เป็นเราก็เอาโกฟีดหยอดปากเลย
โอ
อ๋อ
ตัวนี้ก็เหมือนกัน ตัวนี้ตัวนี้ที่แรกที่แรกนี่ลุกไม่ได้เลย
้ เอาเหรอครับ
เหรอ
ลุกไม่ได้เลย
แล้วตอนนี้
อ๋อ
ตอนนี้ตอนนี้ปกติแล้วกินกับเขาได้
ปกติแล้ว ก็คือก็คือผลงานของโกรฟีดที่ช่วยให้หมูที่ลูกหมูที่มันป่วยป่วยเจ็บขาเนี่ยมันฟื้น
ใช่ค่ะ เหมือนกับว่าเหมือนกับว่าเราเราช่วยให้เขาฟื้นตัวเร็วขึ้น
อืม
โอ้โห
ครับ
แล้วเขาก็จะช่วยเหลือตัวเองอีกทีหนึ่ง
นี่คือสุดยอดแร่ที่ไม่มีอีกแล้วในโลกนี้
มีที่เดียว
<laughs>
นะลุงเอกนะ
ครับ ครับผม
มีที่นี่ที่เดียวคือ
โกรฟีดครับ
แล้วใครนำเข้าครับ
บริษัทบวรธนสินคอนเซอร์เวชั่นจำกัด
แต่เพียงผู้เดียว
แต่เพียงผู้เดียวครับ
ครับ
ลิขสิทธิ์ โดยตรงจากบริษัทแม็กซัมซุก จี เอ็มประเทศเกาหลีใต้ครับ
ครับ ครับ
เนี่ยครับเราลงมาพิสูจน์ให้ท่านผู้ชมที่กำลังตัดสินใจ
ครับ
นะครับโดยเฉพาะเรามีกลุ่มเก่าๆที่ใช้แร่แม็กซัมซุกอยู่นะครับวันนี้เราจึงนำผลงานของโกรฟีดนะครับจากบริษัทบวรธนสินมาให้ท่านผู้ชมได้พิจารณา
อ่า ครับ
และวันนี้เราดูตั้งแต่ ตัวเล็ก
ตัวเล็ก
ตัวเล็กนะฮะอันนี้ขุนได้
ครับ สี่วัน
สี่วัน
สี่วันนะครับท่านผู้ชมครับดูหมูสี่วันนะฮะหมูขุน
ครับ
นะครับ
ไม่น่าเชื่อว่าหมูขุนสี่วันดูตูดนะครับ
อืม
ตูดอย่างกับสาวๆนะพี่นะด็อกเตอร์นะ
<laughs>
นะครับดูก้นหมูอย่างกับสาวๆแล้วครับตอนนี้
ก็เห็นหน้าของเกษตรกรที่เขาเลี้ยงหมูแล้วเขาพอใจเมื่อก่อนคุณปุ้มเนี่ยปัญหาเยอะเลยนะฮะ
เยอะค่ะ เยอะ
นะครับนี่คือภาพบรรยากาศสวยๆนะครับที่วันนี้ทิดเป้และลุงเอกนะครับได้มีโอกาสมาเก็บข้อมูลนะครับเพื่อเป็นประโยชน์กับพี่น้องนะครับเอาละครับเดี๋ยวเรากลับไปพบกันที่ห้องส่งก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่า
ครับ ครับผม
รายการต่อไปของคุณปุ้มคืออะไรนะครับ
ครับเดี๋ยวไปดูกันครับ
เรามาดูกันครับ
ยังเหลือนะครับแล้วมันนอนเล่นกันแล้วนน นอนเล่นกันแล้ว โอ้โหและชำเลืองมองอีกแล้วเนาะ
<laughs>
มันก็ประหยัดมากๆนะครับ
น่าดูที่ไม่หมด
ถือว่าประหยัดมากๆเลย
ไม่หมด ให้แค่นี้ค่ะ
โอ้
รอบละแค่นี้
ดูเจ้าพระคุณลุนช่อง มันเป็นสาวเร็วขนาดนั้น
<laughs>
สะโพกมันใหญ่น่าดู
อาวุธ